这是你的选择。而你是我的选择，我相信你。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งใน คลอสอกกับ คลอสอก Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ rov เพราะว่าเมื่อวันเสาร์เนี่ยมีฮีโร่ตัวใหม่นะเข้ามาที่อาณาจักรอาร์ซานออีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไอเต้าของใครหลายๆคนแน่นอนครับสาวๆกรี๊ดเยอะมากซึ่งเขาเนี่ยแบบมี spoil หน้าตา spoil หลายๆอย่างมานานแล้วนะครับและวันนี้ก็ถึงคิวของเขาแล้วครับกับเด็กหนุ่มตัวแทนพลังแห่งแสงคนใหม่ใช้ไล่ไบร ท์โว้ โคตรเลยสุดยอดจริงๆนะตัวนี้สุดจัดประหลัดบอกดูจากลักษณะเขาดิเขาเหมือนเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นหน้าตาไอ้เต้าหล่อๆใช่ไหมแล้วก็มีพลังบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับอาจารย์เบรนตัวนี้ออกมาน่ะพี่ต้องรีบทำเลยนะเพราะว่าพี่ชอบมากแล้วก็สนใจเขามากเลยถ้าหากเราได้รู้เนื้อเรื่องของไบรท์เนี่ยเราจะรู้ scope กว้างความเป็นมาของวิหารแห่งแสงได้มากขึ้นด้วยนะในภาษาจีนแมนดารินนะจะเรียกไบรท์ว่า布莱特他的中文名叫布莱特ง่ายไหมก็คล้าย Bright นะฮะบูไลเทอร์นะฮะไม่ต้องรอช้าคราวนี้เราไปดูกันดีกว่านะว่าเนื้อเรื่องของหนุ่มหล่อคนนี้จะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย Bright เกิดที่อาณาจักรออกคาเขาได้เจอกับเบรนในฤดูหนาวเมื่ออายุหกขวบตอนนั้นเขาเดินถือขนมปังออกมาจากในโบสถ์แล้วสักพักก็ชนกับอะไรบางอย่างก่อนจะรู้ตัวอีกทีว่าขนมปังในมือได้หายไปแล้วแต่ไบรท์กลับไม่ได้ถือสาอะไรเพราะเขาคิดว่าอย่างน้อยคนอื่นจะได้กินจนอิ่มด้วยความคิดแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ถูกเลือกจากเบรนผู้ที่เป็นเทพเจ้าสูงสุดแห่ง Temple of Light ร่างวิญญาณของเบรนเดินทางอยู่ทั่วโลกเพื่อตามหาสัจธรรมแห่งโลกมนุษย์หลังจากที่ไบรท์ตกลงให้เบรนเป็นอาจารย์แล้วเขาเคยถามอาจารย์อยู่ครั้งหนึ่งว่าอาจารย์ครับทำไมเทพเจ้ายังต้องตามหาสัจธรรมแห่งชีวิตอยู่อีกล่ะถ้าหากขนาดเป็นเทพยังตามไม่เจอแล้วมนุษย์ธรรมดาอย่างข้าจะเจอหรอครับเมื่อได้ยินเบรนก็ตอบกับลูกศิษย์ของเขาว่า
ไม่ว่าเป็นใคร ถ้าหากเริ่มตามหา ก็จะเจอคำตอบสำหรับตนเอง
ทั้งสองจึงเริ่มเดินทางไปทั่วดินแดนเพื่อตามหาสัจธรรมแห่งชีวิต เบรนได้ทำให้เด็กหนุ่มเห็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่กำเนิดโลกอาร์เซนอลแต่ทุกสิ่งที่เขาได้รับรู้นั้นมักจะเห็นแต่ผู้คนที่จมอยู่ในความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่ต้องต่อสู้กับเผ่าครึ่งสัตว์เพื่อแย่งชิงที่อยู่อาศัย ผู้คนที่ต่างต้องหลบหนีจากการบุกรุกจากปีศาจอบิสจนทำให้ขาดแคลนอาหารตลอดเวลา คู่รักต่างเผ่าพันธุ์ที่ถูกเนรเทศเนื่องจากไม่เป็นที่ยอมรับในยุคของสงคราม ลูกครึ่งที่ถูกทิ้งไว้ต้องเติบโตอยู่ภายใต้สายตาเหยียดหยามของคนในเผ่า มนุษย์ที่อยากจะปกป้องเด็กๆในชนเผ่าของตนให้ห่างไกลจากการฆ่าฟันแต่สุดท้ายเขาต้องกลายเป็นคนที่ลงมือฆ่าเด็กของเผ่าคนอื่นแทนและสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง ไบรท์พยายามช่วยผู้คนอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่อาจจะทำให้ทุกคนมีความสุขทั้งหมดได้ จนในที่สุดชายหนุ่มก็ค้นพบคำตอบให้กับตนเองว่าสิ่งเดียวที่ควรถูกซ่อมที่สุดในโลกใบนี้คืออะไรเขาหันหลังกลับไปพูดกับอาจารย์เบรนเราไม่ต้องตามหาสัจจะแต่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมาเอง อาจารย์ครับเรามาเปลี่ยนโลกให้เป็นอย่างที่เราฝันกันเถอะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของพ่อหนุ่มไบรท์นี่ฮะ Data คร่าวๆที่พี่มีในตอนนี้นะก็คือไบรท์เนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาราศีตุลอาวุธประจำกายของเขาก็คือมีดาบสลับกับหอกนะซึ่งอย่างที่บอกไปเบื้องต้นแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาเป็นไอ้เต้านะครับพลังดุจเทพเจ้าที่เขามีนะครับรวมถึงเรื่องราวของเขาด้วยนะว่าทำไมเขามีรูปร่างที่คล้ายๆกับอาจารย์เบรนนะครับซึ่งอาจารย์เบรนหรืออีกชื่อหนึ่งคือเอดรัสซึ่งเอดรัสเนี่ยจากภาษากรีกมันแปลว่าแบบสถานที่หลักอะไรแบบนี้อาจจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งหรือบอกลอยๆได้นะครับภาษาจีนเรียกบาไลเอิญบาไลเอิญกับบาไลเทอร์นะครับเขาเป็นผู้ก่อตั้งวิหารแห่งแสงแล้วก็เป็นอาจารย์ของเหล่าตัวท็อปของเนื้อเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นราชินีอิลูเมียราชาปีศาจวอร์คาร์ดมาจ้ากาลีมาล็อกวีราลิเลียนานี่ครับซึ่งถ้าหากใครได้รู้ไทม์ไลน์ในเกมเนี่ยจะงงว่าเฮ้ยหนุ่มคนนี้ดูเป็นวัยรุ่นอายุแบบดูเป็นวัยรุ่นเด็กๆแต่เป็นอาจารย์เบรนได้ยังไงเพราะว่าจากเนื้อเรื่องเราได้รู้แล้วนะว่าอาจารย์เบรนเนี่ยถูกวอร์คาร์ดฆ่าตายไปเป็นพันปีแล้วนี่ฮะซึ่งพอเนื้อเรื่องเนื้อหาของวันนี้มาเนี่ยมันเฉลยข้อสงสัยของเราทั้งหมดเลยนะครับว่าอาจารย์เบรนเกี่ยวข้องอะไรกับพ่อหนุ่มไบรท์คนนี้นะฮะมาเดี๋ยวส่วนนี้นะพี่ขอพูดเรื่องราวเกี่ยวกับไบรท์และอาจารย์เบรนเลยนะฮะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไปเจอน้องไบรท์ตอนอายุหกขวบซึ่งเขาเช็คแล้วแหละว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีจิตใจดีนะครับที่เขา test เรื่องขนมปังหายไปอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเขารับไบรท์นะเป็นศิษย์แล้วก็ในการเดินทางของทั้งสองเนี่ยเด็กน้อยน้องไบรท์เนี่ยได้ถามสิ่งต่างๆนะอาจารย์เบรนก็ตอบหมดเลยนะครับเช่นแบบถามว่าทำไมต้องปีนภูเขาทำไมทุกคนน่ะเป็นคนเหมือนกันแต่กลับมีชีวิตที่แตกต่างกันมากเอออาจารย์ก็ตอบอารมณ์แบบเป็นปรัชญาอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เมื่อไบรท์โตขึ้นเนี่ยพี่คิดว่าจากลูกอายุน่าจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเก่ง มากๆนะเริ่มเรียนรู้การใช้พลังเวทต่างๆซึ่งเขาเนี่ยก็ยังว้าวแล้วเขาแบบพูดขิงตัวเองขึ้นมานิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเรียนรู้เร็วแบบนี้เนี่ยคงไม่มีใครเคยทำได้แน่นอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพออาจารย์เบรนได้ฟังนะเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเมื่อหลายพันปีก่อนอาจารย์รู้จักอยู่คนหนึ่งนะซึ่งคนคนนั้นก็คือแองเจิลหรือวอลคาร์ดนั่นเองอะแล้วภาพเนี่ยมัน flashback กลับไปตอนที่วอลคาร์ดเนี่ยยังอยู่ที่วิหารทำให้เราเห็นหน้าวอลคาร์ดจริงๆนะตอนที่อยู่ที่วิหารเนี่ยหน้าตายังไงนะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ตั้งคำถามว่าโลกของเจ้าเนี่ยเป็นยังไงซึ่งวอลคาร์ก็ตอบประมาณว่าข้าคือกฎข้าคือความจริงข้าคือทุกสิ่งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันสอดคล้องกับที่เรารู้ว่าอาจารย์เบรนและวอลคาร์ตอนที่อยู่วิหารเนี่ยจะมีการถกเถียงประเด็นต่างๆกันบ่อยครั้งนะครับแล้วก็อาจารย์เบรนเนี่ยต้องการให้วอลคาร์เนี่ยไปอยู่ในหนทางแห่งแสงซึ่งจากที่เรารู้ว่าในที่สุดเขาทำไม่ได้นะเพราะเขาเนี่ยไปค้นพบศิลาดำและดึงพลังความมืดมาใช้แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันตัดไปตอนที่อาจารย์เบรนไปห้ามวอลคาร์ใช่ไหมแล้วเกิดการต่อสู้กันวอลคาร์ได้ฆ่าเขานะครับแล้วก็ออกไปจากเวด้าซึ่งตอนนั้นน่ะทุกคนคิดแล้วว่าอาจารย์เบรนตายแล้วแต่ว่าจริงๆเนี่ยเหลือวิญญาณอยู่นะเขาอาจจะถอดวิญญาณได้ก็ได้นะครับซึ่งเบรนเนี่ยก็ล่องลอยอยู่ในโลกมนุษย์นะเพื่อหาสัจธรรมแห่งความจริงตัวเขาเป็นนักปราชญ์นะเขาชอบหาความรู้ต่างๆอยู่แล้วนะครับจนเมื่อเวลาเนี่ยล่วงเลยมาหลายพันปีแล้วก็ flashback กลับมาในปัจจุบันนะตอนที่ไบรท์ตอนนี้เป็นวัยรุ่นนะเริ่มเก่งแล้วใช่ไหมซึ่งอาจารย์เบรนเนี่ยได้สอนให้ไบรท์เนี่ยเห็นถึงความเลวร้ายความชั่วร้ายที่เกิดจากสงครามนะครับความทุกข์ยากของทุกเผ่าพันธุ์ไบรท์เนี่ยถึงขั้นตัดพ้อว่าทำไมมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาแต่กลับแก้ปัญหาด้วยการฆ่าฟันกันอะไรแบบนี้เขาไม่โอเคนะฮะดังนั้นเขาจึงมีปณิธานในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดีขึ้นการค้นหาสัจธรรมแบบที่อาจารย์ทำเนี่ยเขาไม่ต้องการทำมันนะเขาต้องการจะสร้างสัจธรรมแห่งโลกใบใหม่ที่สวยงามเองอาจารย์เบรนเนี่ยประทับใจในประโยคนี้มากเลยนะแล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่งนะที่พี่เนี่ยเอาไปตัดใน intro เลยนะก็คือ这是你的选择นี่คือทางเลือกของเจ้า而你是我的选择我相信你และเจ้าคือทางเลือกของข้าข้าไว้ใจเจ้าคือ Impact มากเลยนะประโยคนี้พี่ฟังแล้วขนลุกจริงๆเลยนะครับอันนี้ที่พี่เอาเครดิตภาษาจีนมาเพราะเป็นภาษาแรกที่ทำวิดีโอนะแล้วแบบมันทำได้ดีจริงๆเรารู้สึกเลยแบบอาจารย์เนี่ยดีมากแล้วพี่เนี่ยรักอาจารย์เบรนขึ้นมาเลยนะครับซึ่งคำว่าทางเลือกเนี่ยเขาเล่นคำด้วยนะว่าแบบอาจารย์เบรนเคยถามวอลคาร์ดแล้วว่าเขาเลือกทางไหนสรุปว่าวอลคาร์ดเลือกทางมืดเนี่ยแล้วอาจารย์เบรนก็ปล่อยไปใช่ครับแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจารย์เบรนเหมือนจะรู้สึกมีหวังอีกครั้งนะว่าศิษย์คนนี้เนี่ยจะได้ดีแล้วก็ต้องการไปทางแห่งแสงจริงๆแล้วหลังจากนั้นตัดไปที่การต่อสู้ครั้งหนึ่งนะที่ไบร์ทเนี่ยต้องไปต่อสู้กับปีศาจที่แบบน่าจะเป็น Dark Slayer เนาะดูจากลักษณะนะฮะซึ่งเบรนเนี่ยพูดว่าไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้มันแสดงให้เห็นนะว่าเขามีแผนอะไรบางอย่างอยู่นะฮะซึ่งเมื่อไบรท์ต่อสู้กับปีศาจสรุปสู้ไม่ได้นะดาบเขาหักโดนจับแล้วเขาโดนกระทืบในจังหวะที่เขากำลังจะตายเนี่ยอาจารย์เบรนได้เข้ามานะแล้วมอบพลังแสงให้ไบรท์ทั้งหมดหลังจากนั้นวิญญาณของเขาก็ได้หายตัวไปสลายไปหมดนะฮะซึ่งอันนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นแผนของอาจารย์เบรนนะที่ต้องการถ่ายทอดพลังแห่งแสงให้ใครสักคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นก็คือไบรท์นั่นเองนะคือพอได้พลังอ่ะเก่งโคตรเลยนะถึงแม้ว่าไบรท์เนี่ยจะเสียใจที่อาจารย์จากไปนะแต่เขาก็พบว่าในเมื่ออาจารย์เนี่ยไว้ใจเขามาตลอดไม่ว่ากี่ปีผ่านไปนะหลังจากนี้เขาจะเชื่อมั่นในตัวเองในส่วนของวิดีโออ่ะคือพี่แปลจากจีนมานะดังนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดก็แบบเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ตัดมาที่เนื้อเรื่องหลักในปี สองพันยี่สิบ นะก็อารมณ์ว่าไบรท์เนี่ยก็คือเดินทางไปทั่วโลกนั่นแหละนะฮะและเขาเนี่ยแว็บแรกมาเนี่ยอยู่ในวิดีโอเปิดตัวลูอี้ที่เป็นรูปของบัตเตอร์ฟลายนะเดินสวนกับชายปริศนาคนหนึ่งที่แต่งตัวคล้ายๆชาวเวด้านะซึ่งตอนที่รูปนั้นออกมาเนี่ยพี่ยังคิดอยู่เลยว่านี่อาจารย์เบรนยังไม่ตายหรือเปล่าเพราะคล้ายๆกันมากเลยนะฮะพวกเราก็ต่างเดากันไปต่างๆนานานะว่าเฮ้ยไม่ตายไม่ตายอะไรแบบนี้นะแล้วพอมาที่วิดีโอเปิดตัวซาต้านะที่เขาเนี่ยโดนเสาวิญญาณครอบงำแล้วก็คลุ้มคลั่งเกือบทำร้ายไวโอเลตนะครับชายหนุ่มปริศนาคนเดิมคนนี้แหละได้มาช่วยไวโอเลตเออและทำให้ซาต้าหายคลั่งได้ซึ่งข้อมูลในตอนนี้แหละทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่ชื่อไบรท์และดูจากการพูดคุยกับซาต้าเนี่ยสองคนนี้รู้จักกันแน่นอนนะครับซึ่งบอกเลยพอไบรท์ออกมาเนี่ยแย่งซีนซาต้าสุดๆนะไม่มีใครพูดถึงซาต้าเลยตอนนั้นคือแบบพูดถึงแต่ชายหนุ่มที่ชื่อว่าไบรท์ไอ้เต้าไบรท์ไอ้เต้าไบรท์เนี่ยฮะซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลแบบออกมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทางทวิตเตอร์อะไรที่พี่ไปหามานะครับแล้วจนวิดีโอเปิดตัวเด็กสตาร์อ่ะอันนี้เห็นชัดเลยว่าไบรท์เนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์คนละคันมากับไวโอนะครับแล้วเดินทางไปที่ศูนย์กลางของเสาวิญญาณซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะต้องการจะทำลายนะเพราะว่าไบรท์เนี่ยเหมือนจะมี Data อยู่แล้วแล้วว่าไอเสาวิญญาณนี้จะทำลายดินแดนสหพันธรัฐอิสระแต่การเดินทางมันก็ต้องมีอุปสรรคนะเพราะว่าทั้งสองได้ถูกเด็กสตราและซินเนสเทรียเนี่ยลอบโจมตีหลังจากนั้นไม่พอนะยังมีพวกชาโดว์แฮนด์มาเสริมด้วยนะทำให้ไบรท์และไวโอเนี่ยตัดสินใจแยกกันหนีแล้วค่อยมารวมกันอีกครั้งและการเปิดตัววิดีโอของลอเรียนเนี่ยสรุปว่าลอเรียนจับไวโอได้นะครับแล้วก็แบบไวโอเนี่ยเหมือนจะบูชายันสำเร็จนะครับแล้วก็ในช็อตสุดท้ายเนี่ยไบรท์เนี่ยได้มาที่สถานที่นั้นแต่ลอเรียนว่าไบรท์เนี่ยมาช้าเกินไปแล้วนะฮะและตัดมาที่ตอนนี้เลยนะก็คือวิดีโอเปิดตัวไบรท์เนี่ยคือเขาไม่ได้บอกเหตุการณ์นี้มากนะจะเป็นการย้อนเรื่องราวของไบรท์และเบรนมากกว่านะครับก็จากประวัติเลยแหละสองคนนี้ก็มาเจอกันนะครับแล้วก็อาจารย์เบรนเนี่ยเลือกไบรท์ให้เป็นลูกศิษย์เพื่อเป็นตัวแทนของแสงรุ่นใหม่อะไรแบบนี้เออแล้วปณิธานของเบรนและไบรท์เนี่ยเหมือนต้องการจะเปลี่ยนโลกนี้ให้มันดีขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยโลกเนี่ยแบบอยู่ด้วยสงครามความทุกข์ยากและจากเนื้อเรื่องเห็นไหมอาจารย์เบรนเนี่ยทำให้ไบรท์ได้เห็นความทุกข์ยากทุกอย่างในโลกใบนี้ที่แบบทุกเผ่าต้องเจอจากสงครามเนี่ยฮะการเดินทางตามหาสัจธรรมแห่งชีวิตของทั้งสองเนี่ยอาจารย์เบรนเคยบอกว่าถ้าเราออกเดินทางเนี่ยเราจะได้คำตอบสำหรับตัวเองใช่ไหมแล้วในที่สุดไบรท์ก็ได้คำตอบสำหรับเขาครับว่าการเดินทางตามหาสัจธรรมชีวิตเนี่ยไม่ได้นะเราต้องสร้างสัจธรรมชีวิตมันขึ้นมาเองเออมาถึงตอนนี้ครับก็คือไบรท์เนี่ยเดินทางมาที่สถานที่ที่ไวโอเลตเนี่ยถูกลอเลียนทำพิธีบูชายัญอยู่แล้วมันจะมีความสุดยอดอยู่อย่างครั้งนี้ครับโอ้โหเกมเล่นใหญ่มากครับมีวิดีโอ ซี จี สวยงามการต่อสู้ระหว่างลอเลียนกับไบรท์ซึ่งมันหรูหรามันสนุกมันแบบเนียนกริบมันฟินมากมันแบบชัด เอช ดี Full เอช ดี สี่ เค มากๆเลยนะใครไปตามดูกันได้นะหาดูไม่ยากนะแล้วก็สรุปของ ซี จี นี้เนี่ยเหมือนลอเรียนเนี่ยสามารถทำพิธีบูชายัญสำเร็จฮะเสาสีแดงที่เขาทำเนี่ยมันเชื่อมต่อวิญญาณกับเสาวิญญาณทั้งสามได้เออเหมือนนรกขุมใหม่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นที่ดินแดนสหพันธรัฐอิสระแห่งนี้นะฮะเราต้องติดตามกันต่อไปนะว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงโอ้โห คืออยากดูต่อมากเลยแล้วก็เหมือนที่บอกว่าพี่กำลังรอเนื้อเรื่องยาวๆอยู่ใช่ไหมไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่านะขอให้ทำนะฮะซึ่งถ้าหากมีเนื้อเรื่องยาวเนี่ยพี่ก็จะมาเล่าเป็นตอนๆเหมือนการคืนชีพของราชาซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยถ้ามันมีนะมันจะมี detail แบบเยอะมากแล้วมันน่าจะสนุกมากๆต้องคอยติดตามกันต่อไปนะฮะโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เราพี่แน่ๆ subscribe นะครับถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจติดตามพี่ใน TikTok Facebook Fanpage หรือว่าสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้นะครับในช่องทาง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปนานๆนะฮะขอตัวไปเล่นไบรท์ก่อนนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ